คุณรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือบ้านมั่นคงชุมชนบางบัว ริมคลองลาดพร้าว แต่ก่อนนะ ปัญหาขยะเยอะมาก ไม่เชื่อลองฟัง
ก่อนนี้ที่ทิ้งขยะที่เทขยะเรือมันก็ยังไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ พอใส่ถุงปุ๊บคนนู้นไปโยนคนนี้ไปโยนก็เลยไปกลายการเป็นเป็นน้ำน้ำ
ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองห้าหกห้า บ้านมั่นคงชุมชนบางบัว ริมคลองลาดพร้าว ขานรับโครงการชุมชนไร้ถัง ลงนามร่วมกับ ซี พี โอ ต่อยอดโมเดลลดขยะอย่างยั่งยืน พร้อมสร้างประโยชน์กลับสู่ชุมชน Connect อี ดี บริษัท ซี พี โอ พร้อมเปิดให้บริการธนาคารขยะ และศูนย์จัดการขยะชุมชนบ้านมั่นคงชุมชนบางบัว เพื่อแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่ชุมชน สร้างองค์ความรู้ในการจัดการขยะที่ถูกต้องและยั่งยืน ด้วยปณิธานร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสต่อกัน ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านมั่นคงชุมชนบางบัว มีโครงการนี้ขึ้นมาคุณป้ารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะเราจะได้แยกขยะให้เป็นกิจจลักษณะ
ดีใจมาก
เขามาแนะนำให้เราได้รู้ว่า อ่า เด็กเล็กเขาก็ยังยังมีมานะได้ว่าต้องกลับไปเราจะต้องบอกลูกบอกหลานว่าขยะอันนี้ใส่อันนี้นะลูกอันนี้ใส่อันนี้นะแล้วก็เอาไปที่อาคารเขาจะมีธนาคารให้เราไปฝาก เด็กมันก็จะมีมานะตรงนี้ด้วย
ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสต่อกัน ซี พี โอ Connect อี ดี